นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในวันนี้ เหมือนแบบ
นี่ทำฮวงจุ้ยด้วยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กินข้าวแล้วต้องแคะฟัน
อ๋อใช่ต้องแคะฟันการทำฮวงจุ้ยนะคะกินข้าวสมัยที่ท่านอาจารย์สอน
แล้วแบบมีมารยาทนิดหนึ่ง
ต้องแคะฟันแล้วก็ ปกติเขาจะหนีบไว้ตอนที่ท่านอาจารย์เคยสอนอ่ะเขาจะเอาไอ้ไม้เนี่ยอ่ะ แยงไว้ดิ เออ อย่างนี้
น่า
เนี่ยคือการทำฮวงจุ้ยแสดงว่าคุณมีอันจะกิน
<laughs> มีงานจะกิน
ถึงได้แคะฟันเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอันจะกินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกินข้าว
กินข้าวเปล่าๆ
กับน้ำข้าวอ่ะที่ใส่น้ำข้าวด้วยข้าวต้มมันจะได้อิ่มน้ำ
กับผัก
เออ
ไม่มีเนื้อ
ใช่
อืม
อ่ะก็เหมือนวาร์ปได้นะเมื่อเช้ายังอยู่กาญจนบุรี
อืม
ตกเย็นมาอยู่กำแพงแสนอีกแล้ว เออ
นี่แล้วก็เลยได้กินข้าว
ค่ะ
วันนี้สมใจเลยนะ เพราะว่าเราเคยมาตรวจลูกศิษย์คนนี้เมื่อปี
ป๋าเข้ามาก่อนแว็บหนึ่งได้ป่ะ
อ่ะ
รถมันแบบว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรมันอยู่อยากให้ดูชัยภูมิ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เราเคยมาตรวจบ้านลูกศิษย์คนนี้เมื่อตอนประมาณปี6
อ่ะ
62
อืม
62 3 64
ก่อนโควิดอ่ะ
นะสมัยก่อนเขาอยู่ที่ตลาด ดังมากเป็น
ค่ะ
ก็เขาก็ดังอยู่ระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับนี่
อ่าอ่า
กำแพงแสนโภชนา
โภชนาเป็ดย่างเป็ดพะโล้ข้าวขาหมู
เป็ดย่าง ขาหมู นะ
แล้วเป็นนักเรียนออนไลน์หนูจะบอกเลยว่าเป็นนักเรียนออนไลน์ของเราคือไม่เคยได้ไปที่ห้องเรียนเลย
ออนไลน์ อืม
ไม่ได้ไปที่บ้านภูเขาแต่ไม่ได้หมายความว่าทำอย่างนี้แล้วได้นะเพียงแต่ว่าเขาอะมีธุรกิจ
อืม แล้วยุ่งมากไง
แบบ ยุ่งมากทำคนเดียวเลยอะไรเลย
แต่ว่าก็ยังใส่ใจที่จะเรียนรู้แล้วก็
ใช่
พยายามพัฒนานะ
ไม่แต่หนูยังรู้ยังอยากจะถามเขาว่าเขายุ่งมากขนาดนี้เขายังอุตส่าห์เอาเวลามาดูพวกเราอะ
เออ
ออนไลน์ในรายการเช้ากลางวันเย็นได้อะ
เออ
อ่า
เขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มันดีขึ้นคือตอนที่เขาอยู่ที่ตลาดอ่ะมันก็ขายดีแต่ว่ามันเป็นชีวิตที่วุ่นวายคือ
ค่ะ อืม
เนื่องอาจารย์เขาบอกเขาแล้วว่าเนื่องจากว่าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นน่ะ มันจะทำให้คุณจุกจิกเหนื่อยใจ
อืม
มีเงินได้ไหมมีเงินได้ขายดีได้ไหมขายดีได้แต่ว่าสภาพแวดล้อมแบบนั้นน่ะ มันจะทำให้เหนื่อยใจ ไอ้คนในตลาดไม่ขี้เมาอ่ะ
คือเราจำได้ตอนที่เวลาที่เขาลงไปเขายังแบบว่าเหมือนจะต้องแบบเหมือนจะต้องคอยต่อปากต่อคำต่อกรต่ออะไรกับไม่ว่าจะเพื่อนบ้านซ้ายขวาข้างหน้า
อืม นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เกิดภาวะเครียดไง
อ่า
ทีนี้ เราที่วันนี้ที่ป๋ามานะอยากจะคุยให้พวกเราเห็นก็คือชีวิตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบ ตัวเขาเองครอบครัวเขาเองเขาก็รู้สึกนะสมัยก่อนอยู่ตรงนู้นนะและอาจารย์ก็แนะนำว่าควรจะย้ายออก นะเขาก็ยังตัดสินใจอยู่ประกอบกับว่าพอมีโควิดปุ๊บ ในตลาดมันไม่ปลอดภัย เขาก็เลยต้องมาหาที่เอาพ่อกับแม่มาอยู่ในที่โล่งๆ
อ่า
แล้วเขาก็มาหาชัยภูมิใหม่ที่จะเปิดสาขาเนี่ยบังเอิญเขาก็มาได้ที่ตรงนี้ อาจารย์ยังชมเลยนะว่าเฮ้ยหาเก่ง
มันเป็นบุญเป็นวาสนาเขาด้วยแล้วเขาก็ติดตามท่านอาจารย์อยู่ด้วย
ในการที่เขา ติดตามมาแล้วเขาก็มีความรู้แล้วเขาเองก็มีอาจจะเรียกว่าเซนส์แล้วกันหรือมีความเข้าใจในการดูรายการเรา
อ่า อันนี้คือสำคัญ
นะพอมันซึมซับเข้ามาเรื่อยๆมันก็จะเห็นว่าเอ้ยอันนู้นน่ะทางมา โอ้มาไกลเลย
อ่า
มายาว
ไปลิบๆนู่นเลยนะป๋านู่นเลยนู่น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 
นู่นเลย นู่น ทีนี้พอผ่านหน้าร้านปุ๊บทางไปเนี่ยทางจบมันโค้ง
มายาวไปสั้น
ไปสั้นพอมันโค้งแบบเนี้ย รถมันก็ต้องชะลอ
ใช่ใช่ใช่
พอรถมันชะลอปุ๊บพลังมันก็ค้างสะสมมาอยู่ แล้วตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้กลายเป็นพื้นที่ที่มีพลัง
อืม อ่าดูอาการที่จะต้องชะลอนะเนี่ย
อืม
มันก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีโค้งข้างหน้า
อืม
นิดนึงเนี่ยตรงนั้นน่ะที่เราเห็นป้ายอะนะทุกคันมันจะต้องมีการเตรียมที่จะเบาเครื่อง
อืม อืม เบรก เบาเครื่องยกคันเร่งขึ้นอย่างนี้อาจจะไม่แตะเบรกเห็นไหมแล้วก็ต้องแตะเบรก
โอเค ใช่ส่วนใหญ่แตะเบรก
เนี่ย
ชะลอแตะเบรกดูไฟท้ายกันนะคะ
แล้วเป็นโค้งที่ออกไม่พอนะยังมียูเทิร์นอีก
อ่าอ่าอ่า อ๋อมียูเทิร์นกลับมาได้ด้วยตรงนั้นอ่า
เนี่ยมันก็เลยทำให้รถการจราจรมันชะลอตัวพอชะลอตัวปุ๊บมันมีพลังค้างอยู่ที่นี่
เออ อ่าใช่
นะ แล้วมันก็เป็นความบังเอิญจริงๆโค้งเนี่ยมันไม่ใช่โค้งโอบนะมันเป็นโค้งเฉือนเล็กๆเห็นไหม
อ่า ใช่ค่ะมันเฉือนออกไป
แต่ว่าเขาขายอะไรขายเป็ดขายไก่
เอ้านี่มันเข้ากันได้
ขายอาหาร มันก็เลยทำให้อาชีพเนี้ย เหมือนกับอาหารรสชาติอาหารมีเสน่ห์มากขึ้น
อาหารนี่เห็นไหมวันก่อนคนที่ติดตามที่หนูยังบอกป๋าอยู่เลยโค้งเชือดเฉือนบ้างโค้งอะไรบ้างตั้งอยู่ตรงนั้นไม่ได้แต่บังเอิญรายนี้เจ้านี้เขามีกิจการ
อืม อืม อ่า เป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารเป็ดต้องเชือด
อ่า ต้องเชือดเป็นหมอฟันได้เป็นพวกหมอใช้มีด
ที่ใช้มีดอ่ะ เออ
ขายเนื้อขายอะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ยที่มีใช้โลหะพวกเนี้ยมันก็จะ
ไอพิฆาตเนี่ยทำให้เกิดเสน่ห์เพิ่มขึ้นซะอย่างนั้น
อ่า อ่าใช่แล้วก็มีหมิงหาง เห็นไหมถึงรถมันจะเป็นถนนเส้นใหญ่สี่เลนแต่ว่าเขามีสเปซพอที่เราสามารถเอารถ10
ใช่ อืม ค่ะ
ล้อจอดเข้าไปได้ตรง
จริงนี่ไง เออ
ๆเนี่ยพอมันมีสเปซแบบนี้ปุ๊บมันก็มีลานหมิงถางด้านหน้าละ
อืม คือมาเนี่ยไม่มีเลยเพราะว่าจะเห็นนอกจากจะเห็นป้ายตั้งแต่ข้างหน้าแล้วนะ
<coughs> พลังก็ออกมาใช่ อ่า นู่นเลย นะแต่ว่ามันก็มีเล็กน้อยที่อ่ะทีนี้เที่ยวนี้พออาจารย์มาปุ๊บอาจารย์ก็ปรับแก้ใหม่ให้เขา เพื่อที่จะทำให้มันมีเหลือเก็บแล้ว
อืม
ทีนี้มันมีมา มีได้เยอะขึ้นนะแล้วจะทำไงก็ให้มีเก็บ
อ่า
นี่อันนี้ก็คือ step ต่อไปมันก็มีข้อเสียหายบางอย่างเช่นข้างหลังเนี่ยมันเป็นบ่อเขาเลี้ยงกุ้ง
อืม อ้าวเดี๋ยวถ้าเกิดใครตามมาใช่ไหมว่าเอ้ยร้านนี้ไหนลองมาดูที่ร้านนี้ทำฮวงจุ้ยปรากฏว่าอ้าวทำไมมี
มีน้ำหลัง
น้ำหลังร้าน
เนี่ยมีบ่อน้ำ
เออ อ่ะ
ตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวที่ดึงพลังไป แต่ว่าเราก็ต้องมาแก้ไขมาควบคุม
อืม
หรืออย่างป้ายร้านเนี่ยอย่างเงี้ยมันเอียง พิฆาตประตูหน้า
ไปนี้นะไปนี้นะเนี่ย
เนี่ย
อ่า
อย่างเนี้ยเราก็ต้องมาปรับเราก็คุยเขาว่ามันก็ต้องป้ายมันควรจะถอยออกมาอยู่นี่
อ่า
นะเนี่ยอยู่ตรงนี้ รับอย่างนี้
อ๋อ อ่าอ่าดักไว้
เพราะฉะนั้นคนมามันก็จะเห็นมากขึ้น
อ่า ค่ะ
อันนั้นแล้วก็ส่วนอื่นๆนะที่จะให้อาจารย์แก้ไขให้มันก็เป็นเรื่องอาถรรพ์นะเดี๋ยวเราไปดูโซนด้านหลังเราก็จะผ่านร้านเข้าไปนิดนึง
อืม ค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านที่มีเอกลักษณ์ก็คือเป็นเป็ดย่างที่หมักไวน์
นี่ ต้องเฉลยไหมว่าวายอะไร
ไม่ต้องเป็นอันนี้เป็นเคล็ดลับในการทำอาหาร
อ๋อ เป็นเคล็ดลับคำว่าวายทุกคนก็ไปหาเอาเอง
ไวน์หมักไวน์เห็นไหม
อ่าอ่า
อันนี้ป้าเขาเป็นคนคิดค้นนะป๋าไปสัมภาษณ์มาแล้วนะ
ซึ่งเราลองชิมมาแล้วเราสองคนลองชิมมาแล้ว
เขาบอกว่า มันต้องหมักไวน์แล้วมันทำให้เนื้อนุ่ม
นุ่มจริงนุ่มแล้วมันยืดหยุ่นด้วยคุณมันไม่ใช่ยุ่ยแต่มัน
ไม่ช่วย
นุ่มแล้วก็เด้ง
นะ เด้ง
เออ
เหมือนขาหมูที่นี่ก็เหมือนกันนะขาหมูที่นี่ก็ไม่ได้แบบมันเละๆนะ
อืม
ขาหมูที่นี่นี่ทีมงานยังบอกเลยมันแบบหนึบๆเป็นคอลลาเจน
อ่า อร่อยจริง
จริง
confirm
นะนี่แล้วงั้นด้านหลังเห็นไหม
อืม
มันก็เป็นที่ทุ่งโล่งๆ
ก็ต้องหาวิธีการแก้นะทุกคน
อย่างนี้อาจารย์แก้ไขก็คือโดยการที่เอาหินก้อนใหญ่ๆมาวาง เป็นภูเขา ก็เป็นตัวรับปะทะ
สาเหตุเพราะว่ามันเป็นการกลับตาลปัตรคือน้ำหลังเนี่ยเสียหาย
เออ เออ
ถ้าเราเรียนรู้กันถ้าเกิดเป็นบ้านพักอาศัยก็ล่มจมใช่ไหมด้านหลังและในขณะที่จริงๆแล้วทิศทางของบ้านนี้ด้วยอ่ะ
อืมอืม เออเออ
เนื่องจากว่า
มันเป็นไฟ
มันจะต้องมีน้ำหน้า
นะ
แต่น้ำยังมาอยู่หลังเราก็เลยเรียกว่ากลับตาลปัตรอ่ะอาจารย์ก็หาวิธีการแก้ไขให้ลูกศิษย์รายนี้แหละ
เออ จับปรับ อ่า อ่า เออ
โอ้ยังดีกว่าอยู่ในตลาดนะเอาจริง
ถูกถูกแล้วทุกคนเนี่ยเวลาเขามาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็มีสุขภาพจิตดีขึ้น
ๆอืม
มีกำลังใจในการทำมาหากินมากขึ้น
เออนั่นคือสำคัญ
นะ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้ที่พี่คุยกับเขาคือ เหมือนจะไม่ได้รายได้เยอะขึ้นแต่ทำงานเบาลง
เอออันนี้สำคัญ
แล้วก็กำไรเนี่ยก็ยังเท่าเดิม
ก็สำคัญอีกอันนี้เออ
คือแทนที่ทำงานน้อยลงแต่กำไรน้อยลง
เออใช่
แต่ก็กำไรยังเท่าเดิมอยู่แต่ทำงานเหนื่อยน้อยลงอย่างเงี้ย
เออ อืม
เนี่ยนี่คือการอยู่ที่ถูกต้อง
อืม
นะ
จริงๆก็ได้คุยไว้ในรายการฮวงจุ้ยที่รับอรุณตอนเช้าๆด้วย
เออ เดี๋ยว เราจะไปหา
<laughs>
นะ
กำลังเมาส์มอยอยู่ใช่ไหม
กำลังเมาท์มอยอยู่
เออจริงๆเขาเป็นคนน่ารักมากแล้วก็ friendly มากแล้วก็เป็นคนอัจฉริยะนะป๋าหนูต้องชมรู้ไหมเขาบอกว่าเขาว่าจบแค่ม.3
น่ารักมาก นะ นี่มาแล้ว
เองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้เรียน
เอา นี่ขยันมาก
ใช่เรียนจบกี่ปริญญาแล้วจ๊ะ
อ่ะมา
เรียนเชิญทั้งนั้นเลยค่ะ
เปิดตัวหน่อยเย้ใครผ่านมาในกำแพงแสนมา
ก็เรียนเสริ ม
ก็เรียนเชิญนะคะหนูเจ้าของร้านกำแพงแสนโภชนา
อืม จ้า
ค่ะก็ได้วันนี้ได้เชิญท่านอาจารย์นะคะเข้ามาตรวจบ้านก็ยินดีเลยค่ะ
เออ เออ <laughs> ไม่พี่มีเปิดหัวกับพี่ตาโตไว้พี่อยากให้คนอื่นเขารู้ว่าไอการที่อยู่ตึกแถวแล้วก็การที่มีบ้านที่ย้ายออกมาอยู่เนี่ยความรู้สึกมันแตกต่าง
อ๋อ ก็ตอนที่ เล่าก่อนว่าตอนที่อยู่บ้านหลังเก่าที่ตึกแถวอะค่ะ
อืม อืม
ก็ทั้งป่วยด้วยทั้งสุขภาพจิตแย่
เออ
แล้วก็ การเงินเนี่ยก็จริงๆได้เข้ามาเยอะแต่ไม่เหลือค่ะ
อืม
ได้เข้ามาเยอะแต่ไม่เหลือ
อืม
ที่สำคัญคือชีวิตความเป็นอยู่น่ะไม่ค่อยดี
ใช่เนอะอันนี้สำคัญกว่าเรื่องเงินเออ
ค่ะ ค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่ไม่ค่อยดีสุขภาพจิตไม่ดีแล้วก็ตอนที่อยู่บ้านหลังเก่าคุณพ่อเป็นสโตรกอีก
เออ เออ
บ้านหลังเก่าคุณแม่ล้มข้อสะโพกหักอีก
เออ
โอ้ย
ค่ะใช่ก็ตรงนั้นน่ะมีทั้งอุบัติเหตุในบ้าน
เออ
แล้วก็สุขภาพจิตด้วยแต่ตอนที่ย้ายมาอยู่บ้านที่เป็นหลังเดี่ยวนี้นะคะ
เออ เออโล่ง
ก็ดีขึ้น ทั้งตัวหนูเองที่มีความเขาเรียกว่าอะไรอะสุขภาพจิตสุขภาพใจอะดีขึ้น
ๆอืม
ก็ดูจากหน้าตาเอาจริง
ใช่
เออ
<laughs>
เอาจริงดูดีกว่าเดิมขึ้นเยอะมาก
ดูดีกว่าเดิมใช่ใช่
ค่ะ
อ่อนเยาว์ลงอ่ะ
<laughs> ขอบคุณ
เออ
เออ
ค่ะ
<laughs> ครับ
เออ
นี่แล้วก็ใครผ่านมานะตอนนี้กำลังจะเปิดอีกสาขา
ใช่ค่ะที่เส้นเพชรเกษมค่ะเร็วๆนี้น่าจะไม่เกิน2 เดือน
อ๋อตอนนี้ก็กลายเป็นว่ามีสาม
ใช่ 3แล้วค่ะถ้ารวมแฟรนไชส์อีกหนึ่ง
แล้วก็มีแฟรนไชส์หนึ่งก็เป็นสี่
สมุทรสาคร
โหอยู่สมุทรสาครเลย
สมุทรสงครามค่ะขอโทษที
สมุทรสงคราม
อยากรู้วิธีการเรียนฮวงจุ้ยเขา
เออเรียนยังไงตอนไปเรียนฮวงจุ้ยไม่ได้มีเวลาไปเรียนเรียนออนไลน์
ก็ดูในออนไลน์ค่ะทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ใช
เออ
เอาเข้าใจด้วยเนี่ยสิ
่
เออเข้าใจไหม
<laughs> ก็เข้าใจค่ะแต่ก็ไม่ได้ละเอียดมาก
ก็เก่งอ่ะเป็นคนเก่ง
<laughs> ไม่ได้ละเอียดมาก
เออ
แต่ครั้งแรกที่ทำที่ดูอองจุ้ยที่นั้นอ่ะอาจารย์บอกว่าเธอมั่วนะ
เออ
<laughs> ว่า เธอต้องมาเรียนที่โรงเรียน <laughs> บอกว่าอย่างนี้
เออ
เออเออแต่ก็เหวอไปเหมือนกันเพราะวันนั้นอาจารย์ก็ไล่ออกบ้านแล้วแหละอาจารย์บอกว่าอย่าอยู่เลยคุณภาพชีวิตมันไม่ดี
ค่ะ ก็ที่ตกใจก็คืออาจารย์บอกว่าอยู่แล้วมีแต่ตกต่ำค่ะ
อืม
ที่อาจารย์บอกมาว่าอยู่ แล้วก็ไม่ได้แก้ไม่ได้วางเคล็ดอะไรเลยเนื่องจากว่า
เออ
แก้ไม่ได้จริงๆค่ะพี่ตาโต
มันไม่รู้ว่าเพราะเข้าไปก็เป็นห้องเป็นร้านค้าไปแล้วนะ
ค่ะ
เอออ่ะเป็นไงเรียนรู้ฮวงจุ้ยอาจารย์มาแล้วตั้งแต่เจอท่านอาจารย์มาเนี่ยตั้งแต่ปี62
ก็ประมาณค่ะประมาณ
เออ 62 3 64 65 6นะ5 ปีแล้วเป็นไงชีวิตเปลี่ยนแปลง
ใช่ ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
อืม
ค่ะในทางที่ดีขึ้นจริง
อืม
ก็ตั้งแต่เลือกทำเลหรือเลือกบ้านใหม่ตัดสินใจที่จะกล้าที่จะย้ายออกจากบ้านตัวเองนะคะเพราะว่า
อืม เออนี่อันนี้
คือมันอันนี้มันจะแบบว่าหลายคนที่เขาจะไม่กล้าย้าย
เออ
เขาคิดว่าอยู่ที่เดิมก็ดีแล้ว
เออนั่นแหละ
แล้วเชิญท่านอาจารย์มาตั้งเคล็ดอาถรรพ์คิดว่าจะดีแต่มันตั้งยังไงมันก็ไม่ดีเพราะทำเลมันไม่ดี
อืม เออมันไม่เปลี่ยนนะ
พลังมันไม่ได้
เออ นี่อันนี้ก็แสดงว่าอย่างน้อยก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ยินดีด้วยนะแล้วมีอะไรก็เรียนรู้ติดตามมาเรื่อยๆแล้วค่อยๆปรับแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ฝากอะไรถึงอาจารย์ที่อาจารย์ดูอยู่
ก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์มากเลยที่เอ็นดูครอบครัวหนูที่เข้ามาดู
<laughs>
แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้เรียนรู้ฮวงจุ้ยได้สัมผัส อะไรที่ไม่เคยเรียนรู้
เออ
ใช่
จ้ะ
ก็ เดี๋ยวมาคอยดูกันค่ะว่าหลังจากที
นี่
มาอีกรอบหนึ่งแล้วจะเป็นยังไง่
ปรับปรุงไปแล้วพลังฮวงจุ้ยจะส่งเสริมเป็นยังไง
อ่า
ใช่หนูจะ
เออ
ค่ะ
รวยอีกแค่ไหน
น่าอาจารย์บอกรวยอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ยังชมอยู่เลยว่าไม่รู้เลือกโดยวิชาหรือเลือกโดยบังเอิญแต่ว่าเลือกถูก
ค่ะ ใช่
บ้านนี้ก็เลยดีอาจารย์ก็เลยบอกว่ายังไงร้านนี้ก็ขายดีอยู่แล้ว
อ่า
นะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวขอบคุณมากครับมา
ค่ะ
กำแพงแสนอุดหนุนได้นะกำแพงแสนโภชนา แล้วก็นี่สั่งทันไหมเนี่ยเป็ดตุจีนเนี่ย
อะไรฮะ
เป็ดตุจีนเนี่ยสั่งทันไหม
สั่งทันค่ะแต่ต้องไปรับสาขานู้นที่นี่อาจจะไม่ได้เปิดเพราะทำไม่ทัน
ถ้าใครอยู่แถวแถวกำแพงแสนเนี่ยไหว้เจ้านะตรุษจีนเนี่ยไปไหว้ไปสั่งได้ที่ตรุษจีน
เอาบอกเบอร์ไว้
เบอร์อะไรสั่งเบอร์มา
ก็เป็นเบอร์ 0844139533 นะคะหรือว่าไปตาม Facebook ได้ที่กำแพงแสนโภชนานะคะกดโทรจาก Facebook ได้เลยหรือว่าใน Google ก็ได้เลยค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะครับสวัสดีครับอร่อยมากวันนี้อิ่มแล้วแค่ฟันไปแล้ว
ใช่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม